โอเคนะตอนนี้คือ Daddy with
Retreat indoors and call law enforcement immediately.
ep สี่ part ที่สองนะ
This warning to protect your loved ones and help unravel this ominous mystery.
นั่นตอนนี้ ก็ต่อจาก part ที่แล้วนะ คุณพ่อ
F B I, your safety matters.
อ่ะ มันบั๊กอะ มันเปิดเองเพื่อนเราไม่เปิด ไม่ไปอ่ะ ไม่ไปครับ ตรงมันเปิดอยู่ เร็ว ไปด้วยเร็ว ผมจะลงไปแล้วผมจะ speedrun เลยนะ เสียงอาจจะเบาหน่อยครับ เพราะว่าตอนนี้ผมกำลังทำใจไม่น้อยเลย โอเค เตรียมตัว หนึ่ง สอง สปีน stamina ระเบิด นอน โอเค ครั้งนี้คงจะมีสี่ part นะครับ จังหวะนี้ น่าจะนานน่าดูเลยอ่ะ เพราะว่าครั้งนี้ไม่มีใครตายแล้วก็ไม่มีใครโง่นะ ผมจะนอน save พลังงาน energy เอาไว้นะ โอเค อ่ามีแก๊สมีน้ำอยู่ โอเค ครับ รู้แล้วครับ มีน้ำด้วย อัปเดตมา โอ้โห มันลดให้เลยทุกคนนอนก่อน เอ้า ลงไปกินข้าวเลย อือนอน โอ้ โอ้ มาแล้ว คงจะนานแหละครับทุกคน น่าจะนานน่าดูเลยละจังหวะนี้ Let's go ดูไปหิวข้าวแล้วฮะมันมีน้ำเลยอ่ะ กินน้ำก่อน ฮะเดินไปได้เลย มาทางไหนมาทางไหน จุ๊บพ่อจุ๊บพ่อจุ๊บจุ๊บจุ๊บ เดจาวูอากามาเซเอบีฟอ ให้คุณสีเทมันมัน จุ๊บพ่อทุกคนจุ๊บพ่อจุ๊บพ่อพ่อบอก what the fuck Get out of my way ฉันน่ะฉลาดกว่าแกนะพ่อถ้าจะอยู่จนจบเกม โอเคได้เวลา เออไปเติมน้ำแล้ว กินโอเค เซฟพลังงานก่อน โอ้โหมันกินระหว่างทางเลย เซฟพลังงานทุกคน แค่นี้แหละ